ต่อกันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะจัดโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิตบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 ครับให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและก็โรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆติดตามได้จากรายงานครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิตบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 โดยมีผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างร่วมบริจาคโลหิต ณ ห้องสุวรรณภูมิชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ดำเนินโครงการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2558 ส่งมอบโลหิตกว่า 100 ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆ เป็นประจำทุกปี สำหรับปีที่ผ่านมา PEA รับบริจาคโลหิตตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงธันวาคม ได้โลหิต 121,264,903 ซีซี เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็นต้องรับโลหิตในการรักษาโรค ส่งเสริมให้พนักงาน ลูกจ้าง ครอบครัวของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงส่งเสริมคุณธรรม และจริยธรรม การมีจิตสาธารณะ